มาหุงหล่อเขาหล่อไปแล้วไก่เขาหล่อไปแล้วเดี๋ยวเอากระตาลงไปแบบ
จะได้มันต้องตก
จิ้มน้ำจิ้มพี่น้อง
มือมันจะแสบว่ะ
เอา
นี่มันเหนียวแห้งเลยนี่
ไม่มา
เออ
มาครับไอ้หน่อยมากินข้าวครับมื้อนี้ นี่ปลาพี่น้อง ปลาเข็งปลาเข็ง
เมไข่พร้อม นี่แต่เมไข่
ปลาเข็งครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับผม หมูปิ้งครับบ่ได้เอามากินเลยตบใส่เบ็ดครับใส่เบ็ด
มาตรงนี้ ทำไม
นี่มาคือกันได้นี่ เบ็ดกับบ่มีหมักเบ็ดดอกครับเอาเชือกมัดเอา นี่ครับเบิ่งครับพี่น้อง
เต็มเลย
เห็นบ่นอกกล่อง โอ้ยโดดเลยครับพี่น้องโดดเลย ดูเดือดแห้ง
ใหญ่เกินไปเปล่า
หมดเลย
เอ้ย
ได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวใส่ไปก่อน โอ้ยเจ้าของมันไหนเจ้าของบริโต๊ะดิ
นี่แต้มที่ห้า กินง่ายแห้ง
หมูปิ้งไม่ได้กินหมูปิ้ง
เจ้ากินนี่แหละ
เอา
ติดด้วย
โอ้ แล้วหมอมาใส่รถ
ที่ได้ไร
ปลาอะไร ปลาหมูเขาก็ไม่ใช่ ปลาหมูคางดำน่าจะ
นี่ได้ครับแต้มหนึงพี่น้อง
โอ้ยไอ้มันค่อยว่าได้เล่นเลยบัดนี้
กดชิป
ตรงนี้มันได้กว่า
เอาใส่ตะกร้าอะไรได้แค่นี้มันจะมาโดด
ขนาดเป็ดว่ามีตะกอเลยดิ
ใจกับข้าวด้วยครับ
มาครับมาเบิ่งเมนูอาหารครับผม อันนี้ก็เป็นกิจกรรมจากทางร้านนะครับผมสิทธิ์ปลาเข็งครับ เป๊ปซี่เมียลูกอยู่นี่ไม่มีเป๊ปซี่ กิจกรรมจากทางร้านครับ
โอ้ย
สิทธิ์ปลาเข็ง
ได้เอาไหม
สิทธิ์ปลาเข็งในทงหน้าครับผม
เจอหอย
มันบ่ได้กุ้งมันขาดเร็ว
พ่อหอย
อันนี้ก็เป็นเมนูอาหารครับผมคนนี้สั่ง กุ้งเต้น
นี่เขาเจอหอย
อันนี้ต้มอะไรล่ะเคน
หอยเหรอ
ต้มปลาช่อน
ต้มปลาช่อนครับ
จะโยมไปกินนักเก็ต โอเค
ตำมะฮุง
ตกกับ
ไก่ย่างครับพี่น้อง
เคประวังนะ
นี่เลย
นี่เนี่ยเหนียวสิ
อันนี้ข้าวครับ
ขอไปหน่อยได้ไหม
ข้าวดอกอัญชัน เอาพี่น้องมา
อุ้ยเจอปลา
มาเลยครับกินข้าวกันครับผม
มาพี่น้องกินข้าวเด้อ
รอบบ่ายรอบบ่ายรอบบ่าย ต้มปลา แนวตักอย่างนี้เด้อนี่
หอย
เมนี่เอานี่
โอ้ยเอาให้คนกินเถอะ
ต้มไก่เจ้าของสั่งต้มไก่ต้มปลา
ไม่มัน เมนี่ เนี่ยเหนียวมันเวลามันกลับเข้าไปมันสีแบบ
ไอ้วายอย่าเพี้ยน
กอเขียว
บ่มันเหนียวมันบ่ขาดนะเยื่อนบ่ขาด
ใส่ครับ ต้มไก่บ้านพี่น้อง
เออต้มไก่ว่าต้มปลาว่าท่าน
โซดาโซดานี่เป็น กุ้งเต้น
ตรงนี้เต็มเลย
มาเต้นแล้วล่ะ
ที่ลงด้วย
ตุยหมดแล้ว
ปู
แดกตัวหรือเปล่าแม่ เอาอันนั้นมาไม่ได้ถามนะ
ก็อย่างหมู ตำหู ตาผมหนูกินกับปิ้งไก่ ไอ้ยกจานไก่มาจังหน่อยนะ โทรศัพท์มันหิวเขาน้ำบ่อย
หัวลุด
มาพี่น้องมา
เล็กตัวปะล่ะ
มันเกือบได้แล้วนะ
ไก่ย่างคนครับฉ่ำๆเลยครับ
ขอรอดไปทาง
เอาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ลูก
เทปล่ามาฝั่งนี้ ฮะ ฝั่งไหนมาดูกันเทปล่าจะตบได้ไหมพี่
เด็ดทุกเมนู
ได้ไหม
ไม่
นั่งก่อน
สู้
ไก่เหมือนจะได้หน่อย
เดียวไหม
ลูกหลานตกปลาครับผม กิจกรรมทางร้านเขานะครับ ซิดปลาเข็ง
เทปล่าตบเราก็ขึ้นมาเร็วๆแต่ต้องให้มัน
หาเวลา
มาคือ
เหนียวลงมือดิ
บรรยากาศดีดีพี่น้อง
เทปล่ามันจะเสียบตาน้องเลยนะ
ตรงหน้า ติดถนนดำครับพี่น้องเลย เต็มเก็บสุกสุ่มครับ วันอาทิตย์วันครอบครัวครับพักผ่อน มาแล้วครับอันนี้เมนูซอยจุ ตะเคียนผมขอนี่ไง นี่ครับพี่น้องซอยจุ
ครับ
เบิ่งครับเนื้อแดงๆสดเลยครับผม
เนื้อ ตับ
คนใดใหม่ๆวะนี่แดงๆเลย
แซ่บเลยว่ากินอะไรของแซ่บเลย เอาเนื้อนี่บ่
แกไม่ได้
มันจังเหนียว
ซิมีเบิ่งพี่น้อง
มันได้กินเลือดเนาะ
เออ เหนียวแห้งเด้นี่
โอ้ยมาหุงหล่อเขาหล่อไปเนาะไก่เขาหล่อไปเนาะเดี๋ยวเอากระตาลงไปแบบ
เทปล่ามันต้องตก
จิ้มน้ำจิ้มพี่น้อง
มือมันจะแซ่บว่ะ
เอา
นี่มันเหนียวแห้งเด้นี่
ไม่มา
เออ
นี่ปลาโคตรน้อยเลย
ซอยจุลองมา
ลองเดี๋ยวถอยเนี่ย
เนื้อหวานเจี๊ยบเลย กินเนื้อประกาศทื่นเนี่ยเข้ากันครับ เดี๋ยวซิมตับจะบาด ตับหวานตับหวาน
มีได้อีกตัวไป
ไม่ได้เลย
ทำบาปบุขึ้นนอน
ขออยากใส่มือนะครับ
อย่าเบียด
นี่ครับมินยำมินยำ
เอานิ่งๆเอานิ่งๆอย่ายกอย่ายก
พี่ขอเนื้อหน่อย
นิ่งๆ
ไม่มาถ่ายเฮ้ย
พี่มัดให้หน่อย
เอาไปเอาซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
ไม่ใช่ไม่พอ
หวานบ่ เนี่ยสดแห้งบ่
ให้มันจิ้มหวานครับรสแซ่บ
สดดีไปแล้วเอาเบิ้งถ่ายเบิ้งเลยครับ
ให้มันกินเข้าเป็นข้ามก่อนเขายัง
ซอยจูเพิ่นเด็ดเด็ดเด็ดครับเมนูแนะนำเลยครับผม อาราเคน
ยังไงก็ติดเบิ้งมาเสีย
อันนี้คนสั่งครับ
ลองดู
ยกถ้วยไปเลยยกสด
มันก็ติดหรือไม่ใช่ขาปลาเขาเลย ผมให้มันกินลึกๆก่อน
เป็นไงบ้าง สดไหม
ไม่ให้มันกินเข้าเต็มคำเห็นไหม
นิ่มหวานครับ
ให้มันเขียวน้ำเหนียว
และ
นะครับพี่น้องแต่ละคน มากินข้าวครับกิจกรรมไงเล่นครับสิทธิ์เบ็ดพร้อมครับผม ทั้งพี่กับพ่อทั้งพี่ได้พี่น้องเลย
ป๊าป๊า
อะไรลูก
ทำให้หน่อย
หนูจะเอาเจ้าหอ
ปลาเหลือแล้ว มันเหลือไม่ได้กินมาเหรอ
ครับสมกคอมเมนต์แห้งพี่น้องเลย
เอาแต่แค่เขียวนั่นเหนียว